แล้วก็ขอเจริญพรทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็มาชมการติดตั้งม่านของผ้าม่านของหลวงพ่อพระฉัพพรรณรังสี หลวงพ่อหมื่นล้าน หลวงพ่อพระสมเด็จพระรัตนรังสี หลวงพ่อนำโชค แล้วก็หลวงพ่อมหามุนีโลกนาถ หลวงพ่อหมื่นโกฏ แล้วก็หลวงพ่อเศรษฐีนวโกฏ ทั้งหมดสี่องค์ วันนี้ก็ทีมงานของคุณนายแอม ในหมวดคมสัน คำศิลา แล้วก็ท่านนายฟองเบียร์ <laughs> จำลอง ขาวเมคา พร้อมคุณนายลุง พร้อมครอบครัว นำทีมกันมาติดม่านถวายเป็นพุทธบูชา ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 เนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล หลวงพ่อพระฉัพพรรณรังสี เป็นพระเหล็กเปียก อายุ 1,300 ปี ไม่ธรรมดา พร้อมกันกับหลวงพ่อพระมหามุนีโลกนาถ หลวงพ่อหมื่นโกฏ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นพระอายุ 1,300 ปี เป็นพระเหล็กเปียกเหมือนกัน เป็นพระที่หาได้ เรียกว่าหาดูหาชมหากราบสักการะบูชาได้ยาก วันนี้ถือเป็นสิริเป็นมงคล ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนที่เข้ามารับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย จากพระครูโสภณ ขันติพลากร หรืออาจารย์แจ๋ว วัดถ้ำพระผาป่อง บ้านขัวสูง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ท่านใดมีความประสงค์อยากจะมากราบ มาสักการะบูชาก็มาได้ตามอัธยาศัย ขอเจริญพรนะ